Monday Say Hi ค่ะ Story My Life นะคะ ในตลอดการวาระของการทำหน้าที่ภายใต้กายหยาบนี้ของหมอในภพชาตินี้ ตลอดการวาระชาติภพ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หมอจะพยุงจิตหลาย ๆ ดวงขึ้นมาได้จริง ๆ มันต้องย้อนกลับมาที่จิตหมอเองก็ต้องมีพลังงานที่เสถียรมากพอ นี่เป็นเหตุผลที่หมอจะต้องอยู่คนเดียวและตัดสังคมไปโดยถาวรเลย เพราะว่าดูว่าหมอเป็นคนติสแบบนี้ แต่ทุกคนที่เข้ามาในทุก status ความสัมพันธ์เขาเสพติดหมอหมดเลย เพราะคนคนหนึ่งสามารถนั่งคุยกับหมอได้ทั้งวันโดยที่มันผ่านไปสมมตินั่ง8โมงเช้าอะ5โมงเย็นโดยที่แบบว่าพริบตาเดียวแบบเนี้ย แล้วบางคนก็คือเหมือนกับออกมาเจอหน่อย ออกมาเจอปุ๊บ อีก2ชั่วโมงนะอีก2ชั่วโมงค้างที่นี่นะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเสมอมา จนวันหนึ่งพอหน้าที่มันชัดเจนมากๆ ภารกิจมันชัดเจนมากๆเหลือเกิน หมอก็เลยต้องเลือกสะบั้นบางอย่างออกไปเลย เลือกทิ้ง แต่ถามว่าหมอเครียดไหม หมอไม่ได้เครียดกับภาคส่วนนั้น เนื่องด้วยว่าหมอก็เสพติดการอยู่คนเดียวอยู่แล้ว แต่บางทีการออกไปพบปะคนนู้นคนนี้ในสังคมที่เป็นแบบ status เพื่อนรุ่นพี่รุ่นอะไรเนี่ย เราก็ไปก็เหมือนเราไปทำหน้าที่อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันให้กับคนเหมือนอยู่กับเราแล้วเขาก็ happy นู่นนี่นั่นนะคะ แต่เมื่อวันนี้มัน move มาในทิศทางนี้ ก็ต้องดำเนินไปแล้วก็ตัดบางส่วนออก แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเฝ้าดูเฝ้ารู้ก็คือจิตของตัวหมอเอง มันก็ต้องเสถียรและ stable มากพอ จองคิวเช็คดวงสแกนคิว